เฮ้ยเตยมานี่ดิ มีอะไรกันเหรอวะ
เฮ้ยพวกเราถึงงานแล้วพวกเราจะมีอุปสรรคอะพวกเราก็จะต้องรักกันนะเว้ย
เออใช่ อีกไม่กี่เดือนก็จะถึงงานแสดงแล้ว
ใช่ โรงเรียนเขาฝากความหวังไว้กับพวกเรา พวกเราต้องทำให้ดีที่สุด
เราต้องสามัคคีกันให้ถึงที่สุด
ใช่แล้ว
ฮัลโหล ว่าไงแก เฮ้ยจริงดิ วงดนตรีจะมาเล่นเหรอ ที่ไหนอะ โอเคได้ เดี๋ยวเรียกพลอยไปด้วยแล้วกันนะ งั้นแค่นี้แหละ แค่นี้นะ โอเค โอเค
เฮ้ย วันนี้ทำไมไอ้พลอยกับไอ้คีไม่มาซ้อมวะ
เออ บุญบ้านไหนวะ
เออ ใช่ สองคนนี้ไม่เคยมาเลยวะ
เฮ้ยนั่นไงพลอยกับพีมอะ
เฮ้ย
มานู่นละ
เอ้า เฮ้ย ไอ้พลอยไอ้ครีมทำไมไม่มาซ้อมวะ
จะซ้อมอะไรกันแล้วกันหนาวะ ยังไงพวกเราก็เก่งอยู่ดีเลย
เฮ้ย แกก็อย่าประมาทสิเผื่อพลาดล่ะ
เออ เออ อย่าประมาทสิวะเพราะว่า
ทุกคนก็สำคัญหมดแล้วเนาะ
ถ้าพวกแกไม่มีฉันสองคน พวกแกก็คงไปไม่รอดกันหรอก ต่อไปนี้พวกฉันสองคนก็คงจะไม่มาซ้อมแล้วแหละ เจอกันงานแสดงจริงแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไรของมันวะ
ว่ายังไงคะ
คือพวกหนูสองคนอยากจะมาร่วมงานแสดงจะไปด้วย
มั่นใจเหรอคะว่าจะไปแสดงจริง
ค่ะ
ถ้ามั่นใจ ก็เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เดี๋ยวครูจะไปส่งที่เวที
การแสดงครั้งนี้พวกเธอทำได้ดีมาก ลุงขอชมเชยและก็ให้ผ่าน
เอ้ามาได้แล้ว กินเลยเหรอ
ทุกคนเราขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนอ่ะ เรารู้สึกผิดที่ทำให้พวกเธอผิดหวัง
ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปเราก็สามัคคีกันให้มากๆนะ เรื่องที่ผ่านมาก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน
ยังไงอ่ะ เราก็ต้องขอโทษได้แหละ ถ้าเราทำผิด เรารู้สึกผิดที่ทำให้พวกเธอผิดหวังในตัวพวก
จ้า ไม่เป็นไร